ตอนนี้ผม stream อยู่ใน Twitch TV นะครับ
ไม่เหมือนกัน
ใครที่อยากเล่นด้วยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
Oh shit! Look at this! Look at this! Oh!
Swapping mags. You have been spotted by hostiles. Fall back. You have been spotted. Op 4, last stop standing. Op 4 eliminated. Mission successful.
ไม่เคย
โอ้ พวกมันนอนอยู่
ตาย
Down to one friendly. One op 4 remaining.
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหนไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้
หลบใต้โต๊ะดีกว่านะ
ต้องเช็คโดรนให้สุด โดนดิ
โอ้ อัปปะตะกะ รีบไม่เอาเลย จ้า
ทาง20 วิ แต่คม
เฮ้ยมึงแบ่งคนอื่นเขาเล่นมึงดิ โอ้โหไปยิงหัวแจ็คดิ
อยู่โปร
อ้ากูแบกละกูแบกละเปิดกูกด spacebar อีกแล้วอ่ะกูเบื่อ
วินกระแตขึ้น
อ้าว
อ้าวสวยมัน
สวย
เพราะมันไม่รู้ว่ามันมีตอนอยู่
ฉลาด
Razor set.
อุ้ยคม
กูเริ่มกลัวหน้าต่างนะเยี่ยมยิงหน้าต่างกูพังหมดแล้วนะ
นี่คม
โอเค
แจ็คมึงเล่นคนเดียวไป
หน้าต่างไกล
หัวไอ้เหี้ยยิงกูยิงทีละเม็ดอะ เผื่อออกยิงดัก อุ้ยเหี้ยแรง อุ้ย
ไอ้เหี้ยทาชังก้าทาชังก้าแฮช careful careful สัตว์ โอ้แล้วแม่งมาล็อก แบ็กเต้ยังไม่มาลงมาเดี๋ยวรอแบ็กเต้ลงมา
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
ตายฮิบนะ
เฮ้ยโดนใคร
คม
เสียงซ้าย
ด้วยไม่รู้แม่งเป็นหาอะไร แจ็ค
หลังมา มาแล้วมาแล้วมันดันละ
โอเค
เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้มือแม่งชา
เสียงขวา
Op 4 last operator standing.
กอง 1 2อยู่ซ้ายกูเสียงซ้ายกูว่าแล้วโอ้เอ้ากูยิงก่อนนะ ไอ้มันห้อย
ตายบัก
โอเคสวย เอาออกเกม
เอาเราออกเกมเลย
เอาไม่ใช่บั๊กไม่ใช่
I'm so sorry นะ
อุ้ย
คม
ครับ
โอ้ No way. โอ้
One op 4
โอ้
ครับ
เวอร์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 กี่ร้อยไม่ตาย
อุ้ยเอ้ยหน้าต่างระวัง พงพี่ว่าพงต้องสแกนให้พี่ว่ะไอเคมออ่ะ
ได้
โอ้แต่ปิง
ผมกำลังสู้กับเมผมกำลังสู้กับเมเวอริกอยู่
น่าสนใจเลย
สู้กับเมเวอริกใกล้
ตาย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 
เชี่ยเลยแอคเข้าบาร์มาแล้วนะ
ตายปะ
สวยพี่
เอ้าเฮียกูเดินเฉยเลย
เบเกอรี่ยังไม่เข้าไม่ต้องห่วง
ๆเบเกอรี่ยังไม่เข้า
สวยพี่
เฮียกระสุน
เจ็บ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 หนัก
ตายตายเฮียบนะ
เฮ้ย
ตายตัว
สวย
เฮ้ยพี่บันไดกำลังลงมา
บันไดนี้บันไดเวสอีทนะ
ใช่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 กำลังลงมา
พงล็อกรอเลย เมาระวังหน้าประตู info ครบแล้วนะตอนนี้มีนอกข้างนอกเนี่ยเมาอย่าส่องนะสวยมากข้างนอกตัวท้ายอย่าส่อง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  พี่รอคอสไฟเลยเอ้ยระวังหน้าประตูนี้ระวังหน้าประตูเนี่ยพี่ล็อกให้ก็ได้
เดี๋ยวผมเล็งให้พี่เล็งหน้าไปเลย
ได้
มา
ใช่ปะเมามันมาทางนี้ละ
เชี่ย ความหิวเป็นเหตุ
15 seconds left.
เฮ้ยไอ้เหี้ย
10 seconds left.
วันโอ้โหวาโลแลน
ไม่ต้องพูดว่าวันหรอกไอ้ น่าจะไม่มีวันว่าก่อน
ปอบ
ไม่เพราะอะไรรู้ว่าคือแบบ
กล้องอยู่บริเวณบันไดแดง
ปาไม่ได้โอเคใช่พี่เห็นละ เอ้ยยังไม่เห็นเลยว่ะพี่เห็นแต่เมนอะเฮ้ยเมน
สวยคม
คมเกิน
Finding our rat.